หนูสินั่งกับไอ้บิว
แพทสิมานั่งจังใดน้องคือว่านั่งหลังกับแม่
ก็หนูอยากนั่งข้างหน้ากับไอ้บิวแหม หนูสินั่งข้างไอ้บิว
แพทคือเฮ็ดแบบนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้เลย แพทสินั่งหน้าได้จังใดแพทต้องไปนั่งหลังกับแม่
มันสิมากเกินไปแล้วเด้อ
แม่นแม่ แพทปล่อยเดี๋ยวนี้เลย
เรื่องแค่นี้เป็นหยังคือให้น้องบ่ได้ปอ น้องสินั่งไก่น้องนั่งเปียงมันสิเป็นหยัง
แม่หนูนึกว่าแม่สิว่าให้น้อง แต่แม่กลับส่งเสริมน้องติ อันนี้มันผู้บ่าวหนูเด้แม่
ผู้บ่าวแล้วมันสิเป็นหยังน้องไม่ให้แค่อยากนั่งทางหน้าเจ้าของเป็นพี่เสียสละให้น้องบ่ได้ติถ้าน้องอยากได้ก็ยกให้น้องมันเปียง
แม่คือว่าจังสี่ แม่คือเสียกับหนูคักแท้ ที่ผ่านมาเอียงเอียงแม่ก็ให้หนูยอมน้องตลอด แต่นี่มันผู้บ่าวหนูเด้
โอ๊ยซะแม่นโง่เนาะพี่ ที่แม่เว้านะมันก็ถูกแล้วบ่ ที่พี่ต้องเสียสละให้หนูเพราะหนูเป็นลูกแท้ๆของแม่ พี่มันก็แค่ลูกเลี้ยง แม่อุตส่าห์เลี้ยงมาจนใหญ่ปานนี้ก็บุญปานใดแล้ว เสียสละให้หนูแค่นี้บ่ได้ติ
แพทว่าหยังผู้ใดเป็นลูกเลี้ยง
ก็พี่นั่นเด้เป็นลูกเลี้ยง แม่กับพี่มาเลี้ยง พี่บ่รู้ติ แม่น่ะต้องฮักหนูหลายกว่าอยู่แล้วเพราะหนูเป็นลูกแท้ๆ
อีหลีติแม่
บอกความจริงให้ก็ได้ที่แท้ปอเป็นลูกที่แม่เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่10 ปีที่แล้ว ปอว่าแม่ลูกแท้ๆของแม่
วายุที่ผ่านมา มีหยังแม่ก็เข้าข้างน้องตลอด หนูก็เคยคิดอยู่ว่าแม่ฮักหนูส่ำน้องบ่ มามื้อนี้หนูเข้าใจแล้ว ที่แท้หนูก็บ่แม่นลูกแท้ๆของแม่นี่เอง
เข้าใจก็ดีเป็นแค่ลูกเลี้ยงน่ะนะเลี้ยงมาจนใหญ่ขบุญแล้ว จังไดแม่ก็ฮักแพทหลายก็อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมีหยังปอต้องให้แพทก่อน
แม่แพทมักไอ้บิวแพทอยากได้ไอ้บิว
สิบ้าติ แม่ หนูยอมเสียสละให้แพททุกอย่างเด้อแต่นี่ผู้บ่าวหนู หนูยอมให้บ่ได้ดอก ไอ้บิวเป็นคนนะแม่บ่แม่นของเพราะสิให้กันได้
แต่หนูก็ฮักไอ้บิวคือกันแอบมักมาโดนแล้ว
ปล่อยเดี๋ยวนี้แพท ปล่อย ปล่อย
พอได้แล้วปอ ถ้ามันยอมก็ออกไปจากบ้านหลังนี้ มึงออกไปเลยจังไหนมึงก็บ่แม่นลูกกูอยู่แล้วกูบ่เป็นห่วงมึงดอก
แม่ แม่บ่ต้องไล่หนูดอก หนูรู้ความจริงแล้ว หนูคงบ่อยู่ดอก เพราะหนูรู้ว่าแม่บ่เคยฮักหนูเลย
เออไปก็ดีที่บ่ได้เปลืองข้าวเปลืองน้ำ
ไอ้บิวไอ้เลือกดีๆเด้อว่าไอ้สิเลือกแพทหรือเลือกมัน
ลูกแม่น่ะมีพร้อมทุกอย่างเด้อทั้งบ้านทั้งรถแถมยังเฮ็ดงานบริษัทอีก มีพร้อมทุกอย่างแบบนี้สิบ่สนใจติ สิบ่สนใจหยังอีนี่บ่มีหยังจักอย่าง
อ้ายบิวอ้ายสิเลือกปอแม่นบ่
เอออ้ายขอโทษเด้อปอ อ้ายว่าเราจบกันแค่นี้เถาะคบกันไปมันก็บ่มีหยังดีขึ้นดอก
อ้ายบิวอ้ายสิถิ่มปอเพราะเห็นปอบ่มีหยังแม่นบ่
คนเราน่ะ มันก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เจ้าของ อ้ายก็ต้องคบคนที่มีอนาคตดีกว่าปออยู่แล้ว
เห็นบ่ไอ้บิวเลือกแพทพี่นะออกไปได้แล้ว
เฝ้าไปเลย ไป
กูไปก็ได้ ขอบคุณช่วงเวลา10 ปีที่แม่เลี้ยงหนูมาเด้อ หนูถือว่าแม่มีบุญคุณกับหนูอีหลี แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ แม่บ่ต้องเลี้ยงหนูมาดีกว่า
แหมปากดีเนาะ
กาย ท่าทางของผู้หญิงคนนั้นทรงสิบ่ไหววะ เราไปเบิ่งจักหน่อยบ่
คุณเป็นหยังบ่ครับ
ปอ
เออเราเคยรู้จักกันนำติจ้าฮะ หนูนี่ติเป็นน้องสาวที่หายไปของพวกคุณ
แม่น พวกพี่พยายามตามหาปอมาตั้งหลายปี บ่คิดเลยว่าบัดสิพ้อก็พ้อง่ายขนาดนี้
แล้วเป็นหยังปอคือได้ย่างหอบกระเป๋าเสื้อผ้ามาแบบนี้ น้องสบายดีอยู่บ่
ความจริงหนูก็มีบ้านอยู่ มีคนดูแลมาตลอดนั่นล่ะ แต่ว่าหนูเพิ่งรู้ว่าคนที่ดูแลหนูมา10 กว่าปี เพิ่นบ่ฮักหนูเลย เพิ่นเพิ่งมาบอกหนูว่าหนูเป็นลูกเลี้ยง แล้วก็ไล่หนูออกมา เพราะหนูบ่ยอมยกแฟนให้ลูกสาวเพิ่น แต่สุดท้ายแฟนหนูก็เลือกลูกสาวเพิ่นล่ะจ้ะ ก็ยังว่าล่ะ หนูมันคนบ่มีอิหยังเนาะ
น้องคงลำบากหลายเนาะ พวกพี่ขอโทษเด้อที่ตามหาน้องช้าไป ต่อไปนี้น้องบ่ต้องไปลำบากแบบนั้นอีกแล้ว ต่อไปนี้กะกลับมาอยู่นำพวกพี่เนาะ
ถึงหนูสิจำอิหยังบ่ได้ แต่หนูก็ขอบคุณนะจ้าที่พวกพี่ซอยหนู
จำบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ต่อไปนี้ก็มาเริ่มสร้างความทรงจำใหม่ เพราะปอเป็นน้องของพวกพี่
จ้า
จั่งใดเราต้องเซ็นสัญญากับบริษัทนี้ให้ได้ ถ้าเราเซ็นบ่ได้เราบ่รอดแท้
แม่ว่าจังไดมันก็ต้องได้ล่ะลูก เชื่อแม่โลด
แม่นแพท อ้ายว่าจั่งใดก็ต้องเซ็นได้
เอ้า บ่ได้พ้อกันตั้งโดน คือแต่งตัวดีขึ้นล่ะ
คือมีปัญญามางานนี้ได้ล่ะ
เนาะ งานนี้เขาให้เฉพาะคนที่สิมาเซ็นสัญญาเท่านั้นเดะ หน้าจั่งปอคือมาได้
บ่ได้เจอกันตั้งโดน ทุกคนก็ยังคือเก่าอยู่เนาะ เคยเฮ็ดตัวแย่แบบใดก็เป็นคือเก่า
ยังมีหน้ามาต่อปากต่อคำอยู่เนาะ แล้วนี่เข้ามาในงานได้จั่งใด ฟ้าวออกไปได้แล้ว ก่อนที่เจ้าหน้าที่สิมาไล่ออกไป
ไผสิกล้าไล่ฉันออกไปบ่มีคนกล้าไล่ฉันดอก
มึงเป็นไผเขาเป็นสิบ่กล้าไล่มึง สภาพจนๆ คนบ่มีพ่อมีแม่จังมึงน่ะสิมีปัญญาหยังมางานนี้ได้
เป็นหยังสิมาบ่ได้กระป๋อเขาเป็นน้องสาวผม
นี่เธอเป็นน้องสาวคุณไก่กับคุณอิงติ
แม่นปอเป็นน้องสาวของพวกฉัน พวกฉันตามหาปอมาหลายปี เพิ่งเจอเนี่ยล่ะ เป็นหยังน้องสาวฉันมางานนี่บ่ได้ติ
เออไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นค่ะ มาได้ค่ะ มาได้
เอาแสดงว่าที่ผ่านมาแม่ก็เลี้ยงลูกคุณหนูติซั่นน่ะ
เอาคือเปลี่ยนคำเว้าไวแท้จ้า ว่างหนึ่งนั่นยังว่าให้หนูอยู่เลย
พี่ปอ คือว่าที่ผ่านมาน่ะ ที่หนูเฮ็ดไปหนูขอโทษเด้อ ตอนนี้น่ะ พวกหนูลำบากหลาย ซอยเซ็นสัญญากับพวกเขาแหน่เด้อจ้า
คุณคิดว่าผมสิเซ็นสัญญากับคนที่เฮ็ดบ่ดีกับน้องผมติ อย่าว่าผมบ่รู้เด้อว่าครอบครัวพวกคุณเฮ็ดหยังกับน้องผมไว้
ปอแม่ขอโทษแล้วลูก ถือว่าเห็นแก่แม่แล้วลูกจังใดแม่ก็เป็นคนเลี้ยงดูปอมา ซอยเซ็นสัญญาให้น้องแหน่เด้อ
เรื่องสัญญา หนูคงตัดสินใจบ่ได้ดอก แต่ว่าเห็นแก่ที่แม่เลี้ยงดูหนูมา ถึงแม่สิบ่เคยฮักหนูเลยก็ตาม หนูสิให้เงินก้อนนี้ไป เพื่อเราสิได้เลิกแล้วต่อกัน บุญคุณที่มีต่อหนูก็ขอให้มันสิ้นสุดลงแค่นี้ พวกเขาก็สิบ่ได้มีหยังติดค้างกันอีก
เรื่องสัญญาพวกเราขอยกเลิก สิบ่มีการเซ็นสัญญาอีหยังเกิดขึ้นทั้งนั้น เชิญพวกคุณกลับไปได้แล้ว
แต่ว่าถ้าเราบ่ได้เซ็นสัญญารอบนี้พวกเราลำบากแท้ค่ะ ซอยพวกเราแหน่เด้อค่ะ
นั่นมันปัญหาของพวกคุณ ไปจัดการกันเอาเอง มันบ่เกี่ยวกับพวกฉัน แค่นี้ก็ถือว่าน้องฉันซอยพวกคุณมามากพอแล้ว ปะพวกเราไปเถอะ
ปอ ปอบ่ฮักอ้ายแล้วติ
อ้ายมันก็แค่ มีค่าแค่นี้ล่ะ
เฮ็ดจั่งใดดีล่ะแม่
ไผสิฮู้ว่ามันสิเป็นน้องสาวคนใหญ่คนโตบัดนี้ ว่ามันเด็กกำพร้าซื่อๆ
บ่น่าเลิกเลยว่ากู เลือกผิดอีหลี
โอ้ย ไอ้บิว